สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานบ้านนอกของนาสายแข็งมักจวดจังครับครับผม โอ้ครับ ขับรถมาเรื่อยๆครับก็เลยเลาะออกมาเบิ่งสร้างไว้จะสูบปลากินปีใหม่กันครับ แล้วก็ขับเลาะไปหาเบิ่งวาวนำทุ่งนาครับผม สังเกตก็มีหลายดวงอยู่ครับตอนนี้ก็พาไปเบิ่งสร้างกันครับผม เบิ่งสร้างไว้จะสูบปลากินปีใหม่ครับผม นี่ครับพาไปเบิ่งบ่อแรกครับผม บ่อแรกที่สูบสุปีนะครับ ว่าน้ำ ขอดไป โอ้น้ำเหลือหลายเติบครับ เป็นน้ำมีปลาปูนี่ มีแต่ปลาขี้เดือดน้อยครับ ดินยุ่นใกล้ปีใหม่ครับขอมาสูบครับผมน้ำเหลือหลายเติบอยู่ โอ้บ่อนี่แต่ปลาหลายครับ บ่อนี่นี่โอ้ยผู้ใดเคยเบิ่งคลิปผมแต่แรกนี่ครับ สร้างน้อยๆนี่ ถือปลานี่โอ้สนั่นหวั่นไหวครับปลาคอปลาดุกแซวซ่านี่ครับ น้ำก็เหลือหลายเติบอยู่ครับผม มื้อนี้ออกมาจอบเบิ่งก่อนครับหามีคนมาลัก ว่านแหนะครับ โอเคผมน้ำเหลือหลายเติบอยู่ครับ พามาเบิ่งซุ่มขุดปูครับพี่น้อง
บ่ให้งานว่างเก็บห่วงเขาไปให้ไก่น้ำ
คนปูไปน้ำเก็บห้องเขาไปน้ำ
จ้า
ปูละหน้าไปขุดหน้าข่อยเนี่ยมองกกทมน่ะปูบักหลายอันเดียว
ใส่ โอ้ยบ่ทันเพิ่นดอก
นั่นน่ะมองกกทมเนี่ยขุดเอาอยู่หัน
ตีคือบ่กวนเอา
ข่อยบกก้นลอยขี้คาน
บ่ว่าผู้ใดเนาะ
เอาสู้ๆขุดไป
จ้าสู้ไปละ
ตัวใหญ่ว่าละปูอ่ะ
หาหูกับว่าท่านได้เห็นอยู่นี่
มันหูมันบ่อยู่น้ำกันแท้แม่นเด้
ฮะ
หาน้ำมูนี่เด้
แม่น
น้ำกันแท้มันหูเลิกเด้
นี่เลิกบ่ได้คนกันแท้เพิ่นยันเพิ่นว่า
อ๋อ หลายเติบตัวเนี่ย กูล่ะ
มันบ่มีมันหูเหมือนเนี่ย
หาหูบ่พอ
ว้าว
โอ้มันต้องใส่ความสามารถสูงตัวเนี่ยในการหาหูปูเนี่ย
มันล่าน้ำเปิดหญ้า
เปิดหญ้าเปิด หาหูปู โอ้เจ้าได้หลายเติบด้วยไหม พูดขึ้นอยู่กับความสามารถตัวในการขุดปูเนี่ย
จ้า
ไผ
บ่ค่อยมีหู
แห้งหลายไผหาหู ตาดีพ่อหู พ่อหูดูก็ได้หลาย
แต่ว่าหูอยู่ไสล่ะนี่มันอ่านเลยนี่ เปิดเอาเนาะ เห็นหูซ้ำ บ่ถือมาจากเคิง ยาชูกำลัง
โอ้ยแบ่งไปให้พวกขุดปูจักหน้อยแน่ก็บ่ว่าติ
เราไปเอาหน้าแล้วก็
เอา ขนาดถือเลขเมื่อวานก็แม่ข่อยซื้อคือเก่าเนาะเหล่าเนาะ
เราเพิ่นถือเลขขาดทุนเด้
บ้านคึมบง โอ้ทางบ้านเจ้ามันฝนบ่ค่อยตกนะ บ้านคึมบง
บ่มีปูอยู่ทางบ้าน
ป๊าด มาสวยๆได้บักหลาย
4 โมงมั้ง
ปื๊ดตัว ซุปเจ้าพานมาถึงมองแล้วมันบ่อึดปูแถวเนี่ย
เนี่ย
ข่อยใส่ช่วงใหม่ๆได้เกือบเต็มไส้พุ่นนะแต่ว่าช่วงนั้นปูมันกำลังออกใหม่ๆเนาะ มันบ่ทันมันคือยามนี่แม่มปูมันได้ไปหลายคักหลายแน่นะ เบิ่งกับพี่น้องปู
Oh my god!
เหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่กำลังมันครับปูช่วงเนี้ยผู้ใดขุดได้หลายแห่งจังครับ โอ้พี่น้องหุ่นทีมงานบ้านคุ้มบงครับ มากันหลายสิบชีวิตอยู่ครับผ่านมาหาขุดปู ของแท้แน่นอนครับผม การหาอยู่หากินแบบ วิถีอีสานบ้านนอกของนาครับผมขุดปูครับนาเนี่ย โอ้หลายครับครับ ผู้ลังคนก็ได้หลายเติบอยู่ครับ โอ้พี่น้องทางนี้ว่าวหลายครับพุ่นครับ นี่ครับดวงหนึ่ง จุฬาครับผม เจอเซียนว่าวนะครับพี่น้อง เซียนว่าว ผมตะวันออกหนองเราซิตี้
โอ้อันนี้เอา พลาสติกนะครับสีดำ เย็บ โดยไม่ต้องใช้กาวใช้เข็มเย็บนะครับเป็นว่าวใหม่ครับเพิ่งทำเสร็จไม่กี่ชั่วโมงครับกำลัง จะเอาขึ้นลองดู
ว่าวไม่เดีย
ว่าวใหม่ครับว่าวใหม่
เอาเงียบเงียบเอาเลยวันเถอะ
ครับผม
บ่ต้องติดให้เสียเวลา
ครับผมใช้เข็มเย็บ
โอ้โจกชนตัวเนี่ยต้องดามปีก ดามปีกให้ยันไหนนะ
ตามครับปีก ไม้อ่อนเกินไป
ไม้อ่อนก็เลยดาม
ทำให้ว่าวไม่ขึ้น ครับผม
โอ้
อันนี้จะลองเอาขึ้นลองดูครับ
ครับเซียนเคนกำลังปล่อยว่าวพี่น้อง เซียนเคนแห่งคุ้มตะวันออกครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมาคุยกับเซียนเคนแบบเป็นทางการอีกรอบครับ ตอนนี้คุยเฉพาะกิจไปก่อนครับเพราะว่าออกมาเจอพอดีอ้าวเด็กหน่อยมาใส่แลนมาเบิ่งวาว
ของวาวเขาดิ พอเวลาทำให้บอกดิ
ไปขึ้น ไป
ไปแล้ว ดูลีลาการขึ้นรับเป้าใหม่ สวยงาม
โอ้ขึ้นเสย
โอเค
รอบเดียวจ่อย จ่อยรอบเดียว
โอ้สวยงามครับพี่น้อง ขึ้นเจ๋วเลยว่าวดำเดาๆครับดำปีกดำอะไรมั่วๆเย็บ <laughs> น้องนาทีเซียนว่าวมีว่าวไหมมีว่าวมาเล่นปะ
มีอยู่แต่ว่าอยู่สวน
ว่าวอยู่สวน ว่าวดวงแดงๆบ่
อีหลีแหละมันเป็นลายทหาร
ลายทหาร ว่าวอีหยังว่าวจุฬาหรือว่าวสองห้อง
ว่าวเล็ก
ว่าวเล็ก เสียนเคนเขาเอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียนเคนเขาซ่อมว่าวดวงนี้มาโชคโชนครับลงแล้วเรียบร้อย
เป็นอย่างมาของหลาคือบนลงขานาขึ้นรอบเดียว
มันว่าวลา
คุณน่ะ ตกไหน เสียบ
โอ้ว่าวลาขึ้นดีแต่วะ
รอบเดียว
รอบเดียวขึ้นเลย บักลาซื้อของไหนก็
เนียม
เนมบักลาเนมลูกผู้ใดลูกพ่ออัน ลูกพ่ออัน ตอดเสียแลนวาวอย่างเดียวครับพี่น้องเบื้องบนเสียนเคส
กำลังแก้ไขกำลังแก้ไข
ใส่เบิ้งดีๆนะวาวน่ะมันหยังนี่มันหยังนี่หูอาดลาดอยู่นี่มันหยังนี่
เอาเทคนิคของเขา
เทคนิคเดียว
อันนี้คือปีกมันอ่อนนะครับ
อ๋อวาวปีกอ่อน
ต้องการปีกอ่อนต้องเจาะต้อง
มันไม่หยังนี่หอยยุ่มยางอยู่นี่
ย้อยย้อย
โอ้ยหอยย้อยมัดอุ้มปุ่มอยู่
เสียค่ายเสียค่ายเลย
วาวเล่าภาคพิเศษครับดามเซลซาครับทั้ง
บ่เคยผิดหวังบ่เคยผิดหวัง
เงียบใส่ เงียบใส่พลาสติกสีดำ เงียบเอาดำเซลซะ
ขายวาวบ่ได้บ่มีเงินซื้อกาวเลยเอาเข็มนี้เอา
เงียบเอา
ไป
ไปแล้วครับ นี่ลายอยู่ใกล้เด้อมีสักหัวเด้อ
สักหัวนี่สวยเลย หอยเยอะ
มาดู
มาดูถามจริงใครมากินหอยตรงนี้เนี่ย
นี่2 วัน 2 คืนยังไม่ได้เอาลง
เอ๊ะ2 วัน 2 คืนบ่ทันเอาลง
แม่น
โอ้อยู่สูงครับดวงนั่นจักเมตรดวงนั่น
1.50
เมตร50 2 วัน 2 คืนแล้วบ่ทันเอาลง โอ้ขึ้นสวยงามครับแต่ว่าสนูบ่ดัง
เอาสนูใหญ่มาใส่ลองเบิ่ง
สนูเปิ้นไหวอยู่ไสสนูเปิ้นไหวอ่ะ
ขาดเครื่องเลย
โอ้ย
ผู้สาน้ำมันอะไรยากดี
ขาดเครื่องเมื่อคืนน่ะ แย่อยู่ สวยงามครับดวงนี้ ไม่ธรรมดาครับ อยู่สูงมาก
โอ้ยเฮิร์ดฟ้า
ว่าแล้วว่าปล่อยเร็วไหล ไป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 ปล่อย เอา ซัดขึ้นรถ กับดึงทีเดียวว่าขึ้นกับวาว โอ้ขึ้นเที่ยงครับ โอ้ขึ้นสั้นครับเที่ยงทีรีเลยว่าวเซียนเคียน แต่ง88รอบมันก็ขึ้นครับบ่ฮู้จักว่าวาวหนักหัวครับสูดหัวลงแล้วขึ้นเลยครับพี่น้องเบิ่ง
ว่าไหม <laughs> โอ้ ล่าน้ำวาวแล้ว
Yeah.